องค์ประกอบของมัชฌิมาปฏิปทาหมวดปัญญาข้อหนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความสำคัญของสัมมาทิฏฐิ ในสุริยูปมาสูตรที่หนึ่ง สังยุตตนิกายมหาวารวรรค พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อดวงอาทิตย์อุทัยอยู่ ย่อมมีแสงอรุณขึ้นมาก่อน เป็นบุพนิมิตฉันใด สัมมาทิฏฐิก็เป็นตัวนำ เป็นบุพนิมิต เพื่อการตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งอริยสัจสี่ประการฉันนั้น ภิกษุผู้มีสัมมาทิฏฐิ ย่อมเป็นอันหวังสิ่งนี้ได้ คือจักรู้ชัดตามเป็นจริงว่า ทุกข์คือดังนี้ เหตุให้เกิดทุกข์คือดังนี้ ความดับทุกข์คือดังนี้ ปฏิปทาให้ถึงความดับทุกข์คือดังนี้ ในมหาจัตตารีสกสูตร มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บรรดาองค์มรรคเหล่านั้น สัมมาทิฏฐิเป็นตัวนำ สัมมาทิฏฐิเป็นตัวนำอย่างไร ด้วยสัมมาทิฏฐิ จึงรู้จักมิจฉาทิฏฐิว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ รู้จักสัมมาทิฏฐิว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ รู้จักมิจฉาสังกัปปะ ว่าเป็นมิจฉาสังกัปปะ รู้จักสัมมาสังกัปปะ ว่าเป็นสัมมาสังกัปปะ รู้จักมิจฉาวาจาสัมมาวาจา มิจฉากัมมันตะสัมมากัมมันตะ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้าอย่างไร เมื่อมีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาวายามะ สัมมาสติจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสติ สัมมาสมาธิจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาสมาธิ สัมมาญาณจึงพอเหมาะได้ เมื่อมีสัมมาญาณ สัมมาวิมุตติจึงพอเหมาะได้ โดยนัยยะดังนี้แล พระเสขะ ผู้ประกอบด้วยองค์แปด จึงกลายเป็นพระอรหันต์ ผู้ประกอบด้วยองค์สิบ คำว่าจึงพอเหมาะได้ในที่นี้ แปลจากบาลีว่าปโหติ ซึ่งอาจแปลว่า จึงพอแก่การหรือจึงใช้งานได้ก็ได้ ในสุภสูตรสังยุตตนิกายมหาวารวรรค พระพุทธเจ้าตรัสว่า ข้อที่ภิกษุจักทำลายอวิชชายังวิชชาให้เกิด ทำให้แจ้งซึ่งนิพพานได้ ด้วยทิฏฐิที่ตั้งไว้ชอบ ด้วยมรรคภาวนาที่ตั้งไว้ชอบ นี้เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ นั่นเพราะเหตุใด ก็เพราะตั้งทิฏฐิไว้ชอบแล้ว และในอังคุตตรนิกายเอกนิบาต ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบสอง มีพุทธพจน์ว่า เราไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้สักอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นเหตุให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิดได้เกิดขึ้น หรือกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นไปเพื่อความเพิ่มพูนไพบูลย์เหมือนอย่างสัมมาทิฏฐินี้เลย